มันก็ต้องแก้ไปเรื่อยๆแก้ไปจนมันหมดนู่นนะ หมดเดี๋ยวมันจะรู้เองอ่ะ มันก็ใช่มาเรื่อยๆนั่นแหละ เพราะ ถ้ามันไม่รู้ไม่เห็นไอ้สิ่งที่พากันเป็นอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้มันก็ต้องรู้มารู้มาเห็นอันนั้นมาเรื่อยๆ จนมาหาจิต ของตัวเองได้นะ มันก็ต้องมาอย่างนั้น มันใช่แต่ยังไม่ใช่
ครับ
มันจริงอยู่แต่มันยัง ไม่ใช่ตัวที่ต้องการ มันก็ต้องศึกษาไปอีกศึกษาไป ศึกษาไปเรื่อยๆจน มันหมดนู่นแหละจนมันละอุปทานได้หมดจนแก้อาสวะกิเลสได้หมดนู่นแหละ มันถึงหมด ไอ้จิตเนี่ย มันถึงจะยุติ
จริงๆมันก็เป็นเรื่องของการ แกะอุปทานกับจิต อยู่แค่ตรงนี้เอง
ก็มีแค่นี้แล้ว
ไอ้ตรงอื่นนี่มันคือ มันเป็นนอก มันก็ทางนี่แหละแต่ว่ามันอยู่นอกๆแต่ตัวหลักๆก็คือ
คืออุปทาน
ตัวอุปทานกับจิตแก้กันอยู่อย่างนี้ให้มันคลายออก
กับจิต
ถ้าหมดก็คือจบอย่างเงี้ย
อุปทานหมดรู้เท่าทันหมดแล้วนะอุปทานหมดมันก็ไม่มีอะไรเพราะจิตมันไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่แรกมันอ่ะ
ครับ
มันไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ที่อธิบายออกมาเนี่ยมันขยายออกมามันเป็นเรื่องของที่มันไปเป็นอุปทาน
ที่มันยึดติด ที่มันยึดติด
ครับยึดติดอยู่
ที่มันยึดติด แต่ทีนี้เราก็แก้เป็นช็อตๆไปไง แก้มาเรื่อยๆอันนี้อ้าวอันนี้ก็ยังไม่ใช่อีก พอมันแก้ตัวนี้ เสร็จ มันก็ยังมีอีกเราก็ต้องแก้ตัวนี้อีกอ้าวตัวนี้ก็ยัง ไม่ใช่อีกก็แก้ไปเรื่อย มันยึดติดตรงไหนเราก็แก้ตรงนั้น
ถ้ามันแกะอุปทานได้ จิตเข้าใจ ตัวเองจะรู้ตัวนั้นมันจะสะเทือนอยู่ที่ตัวนั้นเลย
มันจะสะเทือนตรงนั้นตัวนั้นก็จะหายไป
เหลือว่าตัวไหนจะขึ้นมาอีก
ตัวนั้นเกิดขึ้นมีสติปัญญาเราจึงต้องมาอยู่ตรงเนี้ย ต้องมารู้เท่าทันจิต
ครับ คอยรู้ตัวเอง
จิตดวงที่มันยึดมั่นถือมั่นที่มันมีอุปทานเนี่ยมันจะผลักดันอะไรออกมา สติปัญญาที่เราสร้างมาเนี่ยมันก็ต้องมาเฝ้าอยู่ที่ตรงนี้ แค่มันมารู้เท่าทันจิตเนี่ย ที่มันผลักดันออกมา มันผลักดันออกมาด้วยความ ไม่รู้ของมันอ่ะ คืออุปทานที่มันมีอยู่ฝังอยู่นะ ที่มันว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์บุคคลนะ จิตตรงนั้นอ่ะที่มันติดอยู่คล้องอยู่แล้วก็มันก็จะผลักดันออกมามันก็จะสร้างตัวตนขึ้นมา อุปทานมันจึงปรุงแต่งขึ้น ด้วยเจตนาของจิต จิตเนี่ยที่มันไม่รู้น่ะ พอมันไม่รู้มันก็ จะผลักดัน ให้สังขารมันปรุงให้มันเกิดขึ้นนะ เพราะความไม่รู้ของมันมันจึง ปรุงแต่ง เพราะมันเคยเป็นน่ะ มันก็เลยปรุงแต่งออกมาพอปรุงแต่งออกมา ทีนี้มันไม่มีสติไม่มีปัญญานะ ไอ้จิตนี้ก็เคลื่อนไปตามปรุงยังไงเป็นไปตามนั้นปรุงยังไงเป็นไปตามนั้น แต่ทีนี้ เราฝึกจิตของเรามาเนี่ยฝึก สติฝึกสติกับปัญญามาเนี่ย ก็ให้มันมารู้เท่าทันจิต ที่มันปรุงแต่งออกมาเนี่ย มันกลับไม่ใช่ ตัวตน อย่างที่มันปรุงออกมา ด้วยสติปัญญาเนี่ยมันรู้เท่าทันนะ พอมันรู้เท่าทันมันก็จะเห็นในการปรุงแต่งของมันเนี่ย มันกลับไม่มีตัวตนอย่างเหมือนอย่างที่มันปรุงออกมาที่มันสร้างออกมา ไอ้ตัวสติเนี่ย สติกับปัญญาเนี่ยจึงรู้เท่าทันจิตจิตก็จะไม่เคลื่อน จิตก็จะไม่เคลื่อนไปเป็ด กับที่มันปรุงมา พอมันรู้เท่าทันเนี่ยมันก็จะ ปล่อย เพราะมันไม่ใช่ ด้วยสติปัญญาที่เราเฝ้าไว้อยู่ ตรงเนี้ย เฝ้าให้มันรู้เท่าทันจิต พอจิตจะเคลื่อนไปตามน่ะ จิตจะเข้าไปเป็นจิตจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นน่ะ ด้วยสติปัญญาของเราเนี่ย มันรู้เท่าทันสิ่งที่มันปรุงแต่งออกมาหรือมันผลักดันออกมาเนี่ย มันก็หายไป พอมันหายไปไอ้ตัวสติเนี่ย มันก็จะเคลื่อนเข้าไปหาตัวจิต ด้วยสติปัญญาของเราเนี่ยมันก็จะเคลื่อนเข้าไปหาตัวจิต มันก็จะคอยดูจิต ที่มันจะกระเพื่อมออกมาที่มันจะสร้างอะไรออกมาผลักดันอะไรออกมา สติปัญญาที่เราฝึกไว้เนี่ยมันจึงต้องทำให้มันรู้เท่าทันจิตที่จะเคลื่อนไปตามเขานะ ที่มันจะเคลื่อนไปกับสิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมานะ สติปัญญารู้เท่าทันจิต จิตก็ไม่ไป พอจิตไม่ไป จิตก็จะ อยู่กับตัวเอง เมื่ออยู่กับตัวเองไอ้สิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมาสร้างขึ้นมาพยายามที่จะสร้างขึ้นมามันก็เกิดดับ แต่ตัวสติปัญญานี่ ก็เห็นตัวเอง รู้เท่าทันตัวเองเพราะตัวเองไม่มีตัวตนอยู่แล้ว ไม่เป็นอัตตาอยู่แล้ว เนี่ยไอ้ตัวสติกับปัญญาเนี่ยมันจึงรู้เท่าทันจิต รู้เท่าทันอาการของจิตรู้เท่าทันสังขารที่มันจะปรุงแต่งผลักดันกันออกมา จิตที่จะเคลื่อนไหวไปตามมันนะ ตัวสติปัญญาเนี่ยจึงรู้เท่าทันพอรู้เท่าทันไอ้สังขารที่มันปรุงแต่งออกมาเนี่ยผลักดันกันออกมามันก็เกิดดับ พอมันเกิดดับเนี่ย ไอ้จิตสติปัญญากับอยู่กับจิตจิตก็เห็นตัวเองอยู่บ่อยๆพอมันรู้เท่าทันตัวเองมันก็จะรู้เท่าทันสังขารรู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันกิริยาของจิตที่จะเคลื่อนไปขยับไป ไปเป็นนะ แต่ด้วยสติปัญญารู้เท่าทันตัวเองจิตมันก็เลยเห็นตัวเองอยู่ตลอด เพราะมันไม่ได้เป็นกับ มันปรุงแต่งขึ้น สร้างขึ้นผลักดันกันออกมา ว่าจะไม่เป็นนะแต่มันกลับไม่เป็น มันก็เลยไม่เห็นความไม่เป็น เห็นความ ว่างของ ความเป็นอัตตาตัวตนของจิต เพราะจิตมันไม่มีอัตตาอยู่แล้วไม่ได้เป็นตัวตน ความจริงจิต เนี่ย จึงเห็นตัวเองอยู่ เรื่อยๆไอ้สิ่งที่ผลักดันกันออกมามันก็เกิดขึ้นดับไม่เป็นความจริง มันแค่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับ
ตัวนี้จิต มันต้องเข้าใจ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ คือถ้ามันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคือจิต สติปัญญาของเราจึงเข้ามาอยู่ คอยแก้ไขจิต คอยระวังจิตอยู่ ที่จะไม่ให้จิตเป็นไปตามกับ ปรุงแต่งออกมา ที่มันผลักดันออกมาที่มันสร้างขึ้นมานะ มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ ได้เป็นความจริงอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับ จิต มันมีสติรู้เท่าทันตัวเอง มันก็รู้กิริยาของจิตมันก็รู้ความคิดของจิตรู้อาการของจิต พร้อมไปกับ ความรู้ที่ว่ามันไม่ใช่ตัวตนจิตคือมันไม่มีตัวตน ไอ้สิ่งที่มันปรุงออกมาเป็นตัวตนน่ะที่มันผลักดันออกมาเป็นตัวตนมันกลับไม่ใช่เป็นตัวตน มันกลับหายไป มันไม่ได้เป็นอย่างที่มันปรุงออกมา จิตนี่แหละที่เห็น มันไม่ได้เป็นอย่างที่มันเป็นออกมาด้วยสติด้วยปัญญาที่มันรู้เท่าทันจิต ไอ้จิตนี่มันจึงเรียนรู้อยู่ในตัวเอง รู้ วงจรของจิต รู้กิริยาของจิต ที่มันเคลื่อนอยู่เป็นอยู่ แต่มันกลับไม่มีไม่เป็น ไอ้จิตเนี่ยแหละมันถึงเข้าใจในตัวเองเรื่อยๆของมัน เพราะสิ่งที่มันผลักดันออกมาสร้างออกมา มันกลับ หายไป ดับไปไม่มีตัวตน ด้วยที่ว่าสติกับปัญญาเนี่ย รู้เท่าทันจิต ควบคุมจิตอยู่ไม่ให้มันไปเป็นกับเขา มันก็เลยไม่ได้เป็น มันก็เลยไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้ไปสำคัญ สิ่งนั้น ไอ้จิตเนี่ย ที่มีสติปัญญาเนี่ยครอบอยู่ คอยระวังอยู่ จิตจึงเห็นตัวเองบ่อยๆ เพราะจิตก็ไม่ใช่รูปเหมือนอย่างที่มันปรุงออกมา ไม่ใช่ตัวตนเหมือนอย่างที่มันปรุงออกมา ไอ้จิตเนี่ย ที่สติกับปัญญาเนี่ยแค่สติกับปัญญานี่วางไว้ให้ถูก คอยระวังจิต ไม่ให้ไปเป็น เพราะความดั้งเดิมของจิตคือมันไม่ได้เป็นอะไรเลยอยู่แล้ว ที่มันเคลื่อนไปเป็นเนี่ยด้วยสติปัญญามันรู้เท่าทันพอมันรู้เท่าทันมันก็หยุด ไอ้ตัวจิตเนี่ย มันจึงเกิดความรู้เท่าทันตัวเองอยู่บ่อยๆ เห็นตัวเองอยู่บ่อยๆสิ่งที่ว่าเป็น ตัวตนที่มันผลักดันออกมานะ เป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์บุคคลนะที่มันผลักดันออกมาเป็นความรู้ว่าความรู้สึกที่ว่าเป็นตัวตนนะมันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่มันผลักดันออกมา สติปัญญาเนี่ย มันรู้เท่าทันจิตเห็นไหม พอจิตมีสติมีปัญญารู้เท่าทันเนี่ย จิตก็เลยไม่ได้ไปเป็น ชอบก็ตามไม่ชอบก็ตามมันก็ไม่ได้ไปเป็นมันก็เห็นอยู่ของมัน คือมันไม่ได้เคลื่อนไปเป็นกับความปรุงแต่ง จิตนี่มันก็เลยวนอยู่ในตัวจิต พอมันวนอยู่ในตัวจิตเนี่ย มันก็เห็นตัวเอง ไม่ได้เป็นอะไรสิ่งที่มันเป็นมันอะไรเนี่ย มันก็เกิดขึ้นและดับ ตัวเองมันก็ไม่มีตัวตน มันก็เริ่มเข้าใจตัวเองมันก็เริ่มเห็นตัวเอง ถี่ขึ้น คือมันรู้เท่าทันนะ พอมันรู้เท่าทันนะมันก็เห็นตัวเองถี่ขึ้น ซึ่งมันไม่ได้เป็นอะไร เนี่ยมันก็เลยเท่าทันรู้เท่าทันตัวเองอยู่ตลอดแล้วก็เห็นตัวเองไม่ได้เป็นอะไร สิ่งที่ มันปรุงแต่งผลักดันออกมาว่าเป็นนั่นนะ มันก็เลย รู้เท่าทันกันมันก็เลยดับไปอันนี้ก็เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป แล้ววงจรที่มันมีอยู่ในจิตเนี่ยที่มันสังขารที่มันคอยปรุงแต่งจิตเนี่ย ไอ้ตัวสติปัญญาเนี่ยมันจึงเข้าไปรู้ไปทันจนมันเห็นระหว่างจิตกับสังขารที่มันปรุง จิตสังขารที่มันปรุงเนี่ย มันปรุงแต่งจิตจะเคลื่อนไป ด้วยสติปัญญาจึงรู้เท่าทันจิตจิตจึงไม่ได้ไป เป็น ไอ้จิตนี่แหละ มันก็เลยรู้ตัวเองเพราะมันเห็นระหว่างตัวสังขาร ปรุงแต่งขึ้นสร้างภาพขึ้นจิต จะ ไปมีความเห็นว่า ไปเป็นกับเขา สติปัญญาจึงรู้เท่าทันเนี่ย ก่อนที่มันจะเข้าไปเป็น ก่อนที่มันจะสำคัญว่าตัวเองเป็น ด้วยสติปัญญามันจึงรู้ตัวเองน่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่มัน สร้างขึ้นปรุงแต่งขึ้น มันเลยกลับไปเห็นตัวเองบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้านะ ระหว่างจิตกับสังขารจิตที่มันคอยปรุงแต่ง พอมันตามไปเรื่อยๆเนี่ยด้วยสติปัญญาของเรานะ ตามไปมันก็เห็นจิตที่มันไม่ได้เป็นอะไรเลย อุปทานที่มันฝังอยู่ในจิตเนี่ย มันจะลบไปเรื่อย ลบอุปทาน ลบความเชื่อว่าตัวเองเป็นตัวตน แต่กลับมันไม่ใช่เป็นตัวตนเหมือนอย่างที่มันปรุงแต่ง มันสร้างภาพขึ้น หรือผลักดันออกมา จิตกลับไม่ได้เป็น เป็นอย่างที่มันปรุงออกมา มันไม่ได้เป็น เนี่ย มันด้วยสติด้วยปัญญาที่เรารู้เท่าทันไปเรื่อยๆ รู้เท่าทันจิตนี่แหละ จิตก็เลยเข้าใจในวงจรในโคจรของจิตที่มันอยู่ ที่มันสร้างตนเนี่ย พอมันเห็นคือเข้า เห็นบ่อยเข้า พอมันปรุงแต่งมา มันก็ไม่ได้เป็น ไอ้ความเข้าใจของจิต มันก็เริ่มเข้าใจในตัวเองว่าตัวเองไม่ได้มี ไม่ได้เป็น มันก็เลยถอนอุปทานไปเรื่อย รู้เท่าทันจิตนี่นะ มันถอนความเชื่อที่ว่าตัวเองมีตัวตน ความไม่เป็นตัวตน มันถึงกลับเข้าไปแทรกอยู่ในจิต ความเห็นของจิตมันจึงเกิดขึ้นว่ามันไม่ได้เป็นอะไร ไอ้สติปัญญาเนี่ย เราจึงต้องตามเข้าไปในจิตนี่แหละ มันก็เลยเห็นความไม่เป็นของมันเรื่อยๆ เห็นมันเรื่อยๆ จนเข้าไปถึงตัวสุดท้ายระหว่างจิตกับสังขารที่มันปรุง สังขารก็ไม่ใช่ตัวตน จิตมันก็ไม่ใช่ตัวตน มันจึงรู้เท่าทันสังขารทั้งหมด และก็รู้เท่าทันตัวเอง จิตก็เลยสรุปตัวเอง เพราะสภาวะเดิมตัวเองไม่ได้เป็นอะไร ตรงนี้แหละที่จิตมันพลิกจากการเป็นสมมุติกับเป็นวิมุตติทีนี้ คือสิ้นสุดในความเป็นสมมุติ